รีวิวเป็นงานเสื้อแฟชั่นนะคะเดี๋ยวรอลูกค้ามาก่อน นี่ขออนุญาตถอดแมสนะตอนตอนที่ไลฟ์อะคือแบบเหงื่อเต็มไปหมดเลย ลูกค้าคอมเมนต์ได้ไหมเอ่ยคอมเมนต์กันได้ไหม อ่ะเดี๋ยว มีเสื้อไหมพรมไหมคะรอบนี้ ไม่มีลูกค้ารอบนี้ไม่มีเสื้อไหมพรมเสื้อไหมพรมมันกำลังขาดพี่พัดลมเข้ากล้องไหมพี่บอกเอาพัดลมไปตั้งหน้า พี่นิ่มพี่นิ่มไม่เอาไม่เอาพัดลม อ่านิ่มจะนิ่มจะรีวิวอันแรกให้ก่อนนะ อันนี้จะเป็นเสื้อแฟชั่นนะคะขออนุญาตแกะรีวิวกระสอบเดียวเพราะว่ามันมาแค่ยี่สิบลูกนะ ติ้มติ้ม ขอราคาปีกพี่หนิงให้พี่หนิงกับ โอ้ยลูกค้าคือมันเป็นกระสอบอัดใหม่อ่ะ แล้วก็คือแบบฟูอ่ะ อันนี้จะเป็น LCB นะคะเป็นงานเกรด A เนาะเป็นงานเกรดแบบเกรด A อ่ะไม่ใช่เกรด B เดี๋ยวนิ่มจะเอาชั้นผ้าให้ดูนะคะ เดี๋ยวนิ่มโชว์ชั้นผ้าให้ มีค่ะมีมีมีกระสอบอ่าสี่สิบห้ากิโล กับกระสอบร้อยกิโลนะคะ ลูกค้ารีวิวชั้นผ้าให้นะ อันนี้จะเป็นอ่า อันนี้จะเป็นงานอ่าเขาเรียกว่า งานเสื้อแฟชั่นนะคะเสื้อแฟชั่นรวมนะ ในนี้ขออนุญาตสอบถามอ่าน้องก่อนว่าเอ๊ะเขา อันนี้นิ่มขายเท่าไหร่เนาะเพราะว่า นี่ไม่ขายนานมากเพราะว่าลูกค้าลูกค้าสั่ง สั่งเยอะแล้วก็นี่ไม่ได้อ่า นี่ไม่ได้เขาเรียกว่าอะไรอ่ะนี่ไม่ได้เอามาขายปลีกนะคะส่วนมากขายส่งหมดเลยนะคะ ชั้นผ้าค่อนข้างสะอาดนะลูกค้า งานมือสองค่ะพี่อันนี้จะเป็นตู้มือสองนะคะที่นิ่มไลน์วันนี้
ผู้หญิงบ่บ่มียังบ่มีตัวนี้เข้า
ฮะ
ยังบ่เคยมีตัวนี้เข้าวะ เออ
เอ้ยกับเสื้อแฟชั่นศูนย์ห้าเก้าอ่ะขายเท่าไหร่
ศูนย์ห้าเก้า
เออเออเสื้อแฟชั่นศูนย์ห้าเก้า มันจะคล้ายๆศูนย์ห้าเก้าอ่ะแต่ว่าเขาแต่ว่าเขาแบบได้ สั่งที่คนจีนเนี่ยมันก็เลย
เดียวกัน
เป็นแฮมราคาหนึ่ง
เปลี่ยนเปลี่ยนรหัส
ห้าเก้าเนาะ
อ๋ออะไรต้องนั่นกับนี่นะ
อ่าลูกค้ามีสิบลูกมียี่สิบลูกนะคะ เนาะอันนี้จะเป็นเสื้อแฟชั่นนะคะเสื้อแฟชั่นมีแต่งานเก้าสิบกิโลนะคะ ลูกค้าคือผ้าแบบโอ้คือแบบสภาพคือโอเคนะ พี่บอสพี่นิวขอไอ กระสอบให้พี่นิวหน่อย กระสอบกระสอบ
แอมตอบ
ได้รับสินค้าแล้วหรอขอบคุณค่ะ อันนี้จะเป็นงานเสื้อแฟชั่นนะคะที่มีแค่ยี่สิบลูกนะยี่สิบลูกนะคะงานสายชมพูนะคะเนาะงานสายชมพูงานเก้าสิบกิโลนะคะ ห้าพันเก้าร้อย บาท โอ้ยสวย เดี๋ยวขอคลี่เขาก่อนนะ ขอคลี่ขี้ผ้าก่อนนะ อุ้ย ผ้าใหม่มากเลย เฮ้ยลูกค้าอันนี้เหมือนมาเป็นชุดเลยอะ ลูกค้าผ้าสะอาดมาก ใช่ใช่เดี๋ยวมีรีวิวเดทต่อเลยนะคะเนาะ เดทอะมีมีตั้งแต่ราคา สองพัน มีตั้งแต่ราคา สองพันห้าร้อย นะคะเดี๋ยวนิ่มรีวิวให้เนาะ นี่ลูกค้า อยากได้เอามาไลฟ์สดจังค่ะ <laughs> ลูกค้า เอ่อ เดี๋ยวถ้าเกิดว่าถ้ามันมีถ้ามันมีถ้ามันมีเยอะหรือว่ามันยังมีพอเหลืออะไรเงี้ยเดี๋ยวนะนี่เอาเอ่อเดี๋ยวนะนี่เอามาเอามาแบ่งขายให้นะ ตอนนี้ที่ตัวแบ่งขายมันจะมีไหมพรมอ่ะแต่ว่าเสื้อแฟชั่นมันไม่มีนิ่มคิดว่าเดี๋ยวมันน่าจะหมดแล้วอ่ะอุ้ยผ้าแบบผ้าสะอาดมากเลย ดูดิลูกค้า ผ้าสะอาดมากไม่ใช่ค่ะ อันนี้คือนิ่มเอาเข้าเองนะคะนิ่มจะไม่ได้ใช้รหัสศูนย์ห้าเก้านะคะจะเป็นรหัสจากทางจีนเลยเป็นรหัส แอล ซี บี นะคะ งานโกดังนี่จะมีงานสองรหัสก็คือ แอล ซี บี กับ แอล ซี บี บี นะคะ แอล ซี บี บี ก็คืองานเกรด B อันนี้เป็นงานเกรดทั่วไปที่ลูกค้าสั่งอารมณ์มันก็จะคล้ายๆศูนย์ห้าเก้านะคะ เนาะ ผ้าก็จะแบบสะอาดหน่อยนะ ตัวนี้นะคะจะอยู่ที่กระสอบละ ห้าพันเก้า มียี่สิบลูกค่ะไอตัวนี้นะ มียี่สิบลูกนะคะ โหลูกค้าดูแต่ละตัว เดี๋ยวก่อนนะขอคลี่คลี่ก่อน ขอคลี่คลี่ภาพ อ่ะรีวิวไปเรื่อยๆเลยนะคะเดี๋ยวเดี๋ยวรีวิวอันนี้เสร็จเดี๋ยว ต่อด้วยเดรสให้นะ อุ๊ยอันนี้สวยมากอันนี้ต้องไปจดกระดุมนะกระดุมเยอะมากอยู่ลาวส่งนะเสียดาย ค่าส่งแพงใช่ไหมอะอะไรเอ่ย ค่าส่งแพงมากใช่ไหม แต่ถ้าถ้าเกิดว่าลูกค้าสั่งเยอะอะไรอย่างเงี้ยปกติเนาะที่จะเหมารถคอกไปไปส่งที่หนองคายให้แล้วก็ลูกค้าก็จัดการต่อนะคะ เนาะถ้าแบบยี่สิบลูกขึ้นไปอะไรอย่างเงี้ย แต่ช่วงนี้แบบน้ำมันแพงมากนะคะ น้ำมันแพงเลยแหละ อุ้ยลูกค้าสวยอ่ะผ้าใหม่มาก อ่างานตัวนี้นะคะเป็นงานเสื้อแฟชั่นนะคะเสื้อแฟชั่นเนาะนี่จะขายอยู่ที่เอ่อ ห้าพันเก้า จริงๆมัน หกพันห้าร้อย แหละแต่ว่าเราเราขายส่งไงเราก็เลยขายไม่ได้แพงมากนะคะ เนาะ โอ้ยลูกค้า ดูดิ ส่งจ้าส่งของทุกวันเลยนะคะพ่อกำลังเอาไปส่ง business รอบสองแล้วท่านไหนที่สั่งของไว้อ่ะนิ่มส่งของทุกวันยกเว้นวันอาทิตย์นะนอกจากมันจะมีรถคอกมาเอาอ่ะวันอาทิตย์นะคะ ที่แบบลูกค้าสั่งแบบให้รถคอกมารับอะไรเงี้ยก็ยังส่งให้อยู่ อุ๊ยมีปักมีเปิกด้วยมันจะอยู่ที่ห้าร้อยกว่าถึงหกร้อยบวกลบนะคะ โอ้โหลูกค้าค่ะ โอ้ยตัวนี้สวยมาก ตัวนี้เป็นแขนแบบนี้ บิกินี่ชุดนอนมือหนึ่งใช่ไหมชุดนอนไองานมือหนึ่งยังไม่เข้าจ้า เอา แล้ว แล้วนิ่มก็เกะกะเขานะตัวเนี้ย กำลังลงตู้เลยสดๆร้อนๆถ้าใครจะมาตัดเอาก็ได้นะคะคือตอนนี้ตู้นี้นะตู้นี้เนาะนี่ยังไม่ได้ขายอะไรออกไปเลยนะคะ แล้วก็ราคาที่นิ่มขายก็คือแบบย่อมเยามากนิ่มชอบสีอะไรแบบนี้นะนิ่มขอชอบรีวิวแบบนี้ อืม ลูกค้า เดี๋ยวเดี๋ยวถ้ารีวิวอันนี้เสร็จเดี๋ยวรีวิวเดทต่อ แล้วก็ลูกค้าค่อยกลับมาดูเอานะคะ งานมือหนึ่งช่วงนี้อ่ะเข้าแต่เข้าไม่หมดเดี๋ยวรอมันเข้าหมดเดี๋ยวนิ่มรีวิวรอบเดียว เดี๋ยวนิ่มไลฟ์รอบเดียวแต่มันไม่เยอะนะเหมือนจะมีเอ่อ มันจะมีชุดว่ายน้ำเด็กประมาณสองหมื่นอ่ะ แต่ว่าเหลือขายหน้าไลฟ์ประมาณสองเอ้ยประมาณห้าพันหกพันนี่แหละ เพราะว่ามันขายดีมาก ชุดว่ายน้ำเด็กมือหนึ่งอ่ะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะพี่นิ่มขออนุญาตรีวิวเดทแบบเออรีวิวเสื้อก่อนเพราะว่านี่ไม่ค่อยได้ได้มารีวิวเลยเสื้อเพราะว่ามันหมดอุ้ยลูกค้าคือผ้าแบบ คือผ้าดีมากเลยอ่ะดูดิ คือแบบผ้าแบบสะอาดมาก ดูดิ ชุดว่ายน้ำเด็กหรอของของชุดว่ายน้ำเด็กหกห้าค่ะลูกค้า ส่งตัวละหกห้านะชุดว่ายน้ำเด็กราคาเดิมถ้าใครถ้าใครจะถ้าใครกลัวไม่ทันน่ะก็ก็จองไว้เลยอันนี้นี่ไม่ได้พีคนะแต่สวยมากเลย ไม่ได้พีค ยังไปไม่ถึงไหนเลยจ้า โอ้โห จับได้ทุกชั้นเลยอ่ะ อันนี้เป็นเสื้อ จับได้ทุกชั้นเลยค่ะ โอ้โหลูกค้าเอ้ย ห้าพันเก้าจ้าของมีไม่เยอะนะ ของมียี่สิบลูก อันนี้คือยังไม่ได้ปล่อยให้ใครแต่อย่างใดเลยนะโอ้ยดูดิลูกค้า เชิ้ตเด็กไม่มีอ่ะลูกค้า เชิ้ตเด็กไม่มี โอ้โหลูกค้าดูดิ โอ้โห อันนี้คือแบบปกคืออลังการมากอ่ะ โอ้โหลูกค้า อือหือ ดูดิ ท่านไหนจะรับนะคะถ้าขายแอดมินเลยโอ้ยลูกค้าขาสวยจ้า สวยมาก อันนี้เป็นขอบอ่ะ โอ้โห โอ้โหลูกค้าสวย ดูดิ โอ้โห อะ อันนี้จะเป็นเสื้อแฟชั่นนะคะ เสื้อแฟชั่นนะ จะเป็นเสื้อทั้งกระสอบเลยลูกค้าดูดิ ผ้าสะอาดมากผ้าสะอาด สุดๆเลย อือหือลูกค้าชะลงฉลุก็มา พี่โบ๊ท คันหัว ร้อนจัด อ้ายดูดิลูกค้า ที่ตกลวงไปข้างล่างอะสวยอะ ดูดิ สวยมากเลยอะ เอาจริงๆคืออยากรีวิวเยอะๆนะแต่คือตอนนี้เหมือนสถานที่จะไม่ให้นะคะ ลูกค้าฝากของไว้อะคือเต็มโกดังไปหมดเลย แล้วแล้วนี่ก็ ไม่มีที่วางของ จริงๆอยากรีวิวให้เยอะๆเลยนะแต่ว่า ดูดิ แต่ว่าเหมือนกับ สถานที่ไม่อำนวยเท่าไหร่โอ้ลูกค้าดูดิสวยมาก สวยมากเกรด บี ไม่มีจ้ะรอบนี้ ไม่ได้เอาเกรด บี มานะ รอบนี้ไม่มีเกรด บี นะคะ มีแต่เกรด เอ อ่ะ มีแต่เกรดธรรมดา นะลูกค้า สวยๆทั้งนั้นเลย พี่โบ๊ทเขาหลากมาทางนี้ขอเปิดให้
จับแบบได้กันไหม
ลากเลย ลูกค้าเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะแล้วนี่จะลากของมา มามาข้างๆนี้เพราะว่า พี่เขากำลังลงลงตู้นะคะ อันนี้เป็นเสื้อแฟชั่นนะคะ แล้วก็เอาหั่นใส่กระสอบเลยพี่โบ๊ท สวย อ่ะ ดูชั้นผ้าก่อนแล้วเดี๋ยวจะไปเดทให้ละ
ครับ ครับ
อุ๊ยน่ารักอ่ะ
มีแต่ลูกเยอะ มีแต่ลูกเยอะ
ดูสิขอบบ่าขอบแบบ ขอบแบบเนี้ย เก้าสิบกิโลนะคะลูกค้าขาเก้าสิบกิโลเนาะนี่จะขายอยู่ที่ ห้าพันเก้าร้อย นะอู้พี่ดูดิผ้ามันสะอาดมากเลย โอ้โหพี่ขา ผ้าแบบสะอาดมาก โห ลูกค้า ดูดิ จริงๆคือมันต้องจดกระดุมนะ มันจะเป็นแบบขอบขอบแฟชั่นแบบเชิ้ตอะไรเงี้ย สวยมากเลย เนี่ย แฟชั่นแฟชั่นเยอะ อืม ไม่ไปถึงไหนเลยนะจ๊ะ ใช่ใช่ลูกค้าแต่มันมาน้อยนะคือนี่หมาไม่ได้สั่งมาเยอะของมันจะได้เออโอเคหน่อยอะไรเงี้ยโอ้ยลูกค้าดูดิ ลูกค้า น้องนิ่มสั่งมาไม่เยอะนะคือถ้าลูกค้าท่านไหนที่จะที่จะสั่งอ่ะสั่งกับแอดมินได้เลยนะคะมียี่สิบลูกนะ มันได้มาไม่เยอะอันเนี้ย โอ้โหดูลูกค้า ลูกค้าดูดิ มาแบบลายสวยอะลูกค้า ตายแล้วตายแล้ว เนี่ย สวยมาก อันนี้ก็ยังไม่ได้พลิกด้านนะ เป็นแฟชั่น อันนี้ก็เป็นแฟชั่นยังไม่ได้พลิกด้านเหมือนกัน อึบ อึบ
ยืนนั่นรถ
โอ้โหลูกค้าดู สวยอ่ะ
สิบแปด
ถ้าพี่โบเหรอ
สิบเก้า
จด
สวย ดูดิ
ไปสามกระสอบ สามกระสอบ
ราคา ห้าพันเก้าร้อย ค่ะ งานเกรด เอ นะอันเนี้ยแต่มีไม่เยอะนะคะมัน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 เป็นงานเกรดทั่วไปแบบเกรดแบบ คล้ายๆอารมณ์แบบศูนย์ห้าเก้าทั่วไปไม่ใช่เกรด B อะไรเงี้ยงานมันก็จะค่อนข้างที่จะ โอเคกว่าเกรดเกรด
เอ๊ะ
B
หมวกอ่ะ
เออเนาะ หมดอ่ะ
หมวก
ดูดิ
อะไรดี
อืม
แล้วในกระเป๋า
มีเดทด้วย ลูกค้าคือตอนนี้ร้อนเนาะ
จบแล้วนะ
วันนี้มีเข้าเอ่อ เดทอะเข้าเยอะคือแบบเดทมีประมาณเกือบสองร้อยลูกอะอ่ะจริงๆมีราคาส่งนะคะ
มาได้ไหม
แต่ว่ายังไม่ไลฟ์เดทเพราะว่าไม่รู้ว่าน้องจะเอาไปกาฬสินธุ์หมดไหมอะไรอย่างเงี้ย อาจจะไลฟ์สี่สิบห้ากิโลให้เผื่อใครอยากได้นะคะ เนาะ อุ้ยสวย
สองกระสอบ
ได้แสง
สามกระสอบก็เป็นเลย
โหลูกค้าดูดิ สวยมากเลยอ่ะ
ดีมากนะ
โอ้ลูกค้า
อืม对
งานรอบนี้คือแบบสะอาดมากอ่ะ
ก่อนให้เอายี่โมง
โอ้สวยอ่ะโอ้ย
อยู่ให้เข้า
ดูดิ
ยี่โมง
กางเกงคาโก้หมดแล้ว รอบที่แล้วไม่ทันละน้องตัง พี่นี่ว่ารอบนี้มันอาจจะขนลงไปนะ งานตัวนี้มันจะมีประมาณห้าร้อยกว่าถึงหกร้อยบวกลบนะลูกค้าประมาณห้าร้อยกว่าตัวนะคะ อ่ะเดี๋ยวนะนี่จะไปเดทให้อ่าอันนี้จะเป็นสี่สิบห้ากิโลสำหรับลูกค้าที่จะเอาไปเทสนะคะเนาะ จะเป็นงานงาน test นะแบบลอง test นะคะมันจะเป็นงานเอ่อ เดทนะคะในงานเดทเนาะ ผ้าญี่ปุ่นไม่มีเลยลูกค้าช่วงนี้ไม่ได้เอาของญี่ปุ่นเข้าเลย อุ้ยดูดิ